สวัสดีครับจำกันได้ไหมเอ่ย จำได้ไหม <laughs> จำเต้ยได้ไหม ที่เราเจอกันคราวที่แล้วนะ วันนี้ไม่ได้ใส่หมวกมา
น้องเต้ย
จำกันได้มาจับมือหน่อย
อ๋อ
วันนี้หน้าตาดูสดใสนะ เราสัญญาอะไรกันไว้จำได้ไหมเต้ยสัญญาว่ามารอบนี้เต้ยจะพาใครมาหานะ
เฮ้ยเฮ้ย เขาถามแล้วเมื่อกี้พาลูกสาวมาหรือเปล่า
รอ พามาสิ เดี๋ยว ฮะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ในนั้น
เหยียบเหยียบ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนไหม เราไปคุยกันแป๊บนึงนะเนาะสัก5 นาทีแล้วก็เดี๋ยวเต้ยพาลูกสาวมาหา โอเคนะ โอเค
ทำไมไม่ใส่หมวกมา
ก็วันนี้มันร้อนน่ะ ร้อนมันอับอ่ะถ้าใส่หมวกอ่ะ ใส่หมวกดีกว่าเหรอ
ร้อนๆก็ดีใส่หมวก มันร้อนค่ะ
ใส่หมวก มันร้อนมัน
มันโดนแดด
เหงื่อออกหัวก็เลยไม่ชอบ
แล้ววันนี้กินข้าวยัง
กินเรียบร้อยแล้วครับ
ที่ พี่พาน้องเมย์มากี่คน
พาน้องเมย์มาคนเดียว กับลูกสาวของน้องเมย์
แต่ คนที่ชื่อน้องเจอ่ะ
อ๋อเขาไม่ได้มาครับผม
หนูไม่อยากนั่นหนูเลยให้บ่ายเบี่ยงไปว่าเป็นลูกของ เขาแต่จริงๆแล้วเป็นลูกของหนู
อ๋อ
หนูเลยให้ไปหนูไม่อยากมีปัญหา
อ๋อที่แม่บอกด้วยว่าจริงๆน้องเมย์เป็นลูกบุญธรรมมาเหรอ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นลูกบุญธรรมเหรอ
เป็นลูกของหนู
เป็นลูกแท้ๆ
แท้ๆหนูไม่อยากมีปัญหากับพ่อเขา
อ๋อ
นี่อาจเป็นวันที่รอคอยของแม่แตนและเมย์นะครับ ปมในอดีตที่ทั้งคู่เก็บไว้ในใจจนสร้างแผลการพลัดพรากเกือบ 20 ปี ที่ต่างฝ่ายต่างก็เผชิญฉากน้ำตาของชีวิตมา แม้ว่าที่นี่คือศูนย์ไร้ที่พึ่ง แต่หนึ่งหัวใจดวงนี้ยังมีค่าสำหรับหนึ่งความหวังที่เฝ้าตามหามาตลอดนะครับ
หนูไม่อยากมีปัญหากับพ่อเขา
อ๋อ
เพราะว่า พ่อเขา ชอบทุบตี
อืมแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องกังวลนะพาแค่ลูกสาวมาหานะครับ
อืม
เนาะไม่ต้องกังวลตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจ
ดีใจนะ
อยากได้เจอลูก
อยากจะเจอลูกแล้วถ้าเจอลูกลูกสาวมายืนอยู่ข้างหน้าแม่จะทำยังไงอะ
ก็อยากจะบอกเขาว่าขอโทษที่แม่ไม่เลี้ยง
อ๋อ
เพราะว่า ลูกพ่อเขาอยากแยกมาทุบตีแล้วก็เอาลูกมา
อืม
เขาไม่ให้หนูเลี้ยง
เป็นไงบ้าง
หนูบอกเขาแล้ว
บอกแล้วว่าไงนะครับ
ว่าถ้าเห็นลูกก็ดีใจ
อ๋อถ้าเห็นลูกก็ดีใจอืม
ถ้าว่า ถ้าลูกจะเอากลับไปก็ต้องถามก่อนว่าเอาไปไว้ไปอยู่บ้านไหน
อ๋อไม่เป็นไรอันนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
หนูไม่อยากให้มีเรื่องอีก
แม่ไม่ต้องกังวลนะ วันนี้มีพี่ฟ้าพี่ฟ้าก็ยังดูแลแม่อยู่เหมือนเดิมแม่ยังอยู่ในความดูแลของทุกคนเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้จะมาบังคับแม่ไปไหนทั้งสิ้นนะเอาแค่ความคิดถึงมาฝากแค่นั้นเองเอาลูกสาวมาหาแค่นั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะวันนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลเกิดขึ้นนะครับ
แล้วพ่อเขายอมให้เอามาเหรอ
ยอมคือเขา ก็ต้องยอมแหละเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวโตแล้ว ลูกสาวเป็นแม่คนแล้ว
เห็นห่วงนักห่วงหนา ห่วงอย่างกับ จงอางห่วงไข่
อืม
ไม่เป็นไรณวันนี้ตัดเขาออกไปอย่างที่หนูบอกอะไรที่มันผ่านไปแล้วปล่อยมันผ่านไปนะวันเนี้ย คุณเต้ยรายการเนี่ยเขาพาลูกสาวเรามาหานะเป็นไงลูกสาวเราคิดถึงเราเขารอมาหาเรานะ ดีใจไหม
ดีใจ
เออแต่อย่างอื่นอย่างที่บอกไม่ต้องกลัวทางนี้เขาพาความรักมาให้ส่วนทางสถานก็จะปกป้องเราเหมือนเดิมคุ้มครองเราเหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวอะไรนะไม่มีใครทำอะไรบุญรอดได้
อืม
มีแต่ความรักที่เอามาให้
ค่ะ
เออไม่ต้อง
เข้าใจค่ะ
เออ
เออโอเคโอเค อุ่นใจนะ
ค่ะ
ทุกวินาทีทุกวินาทีจะมีพี่ๆอยู่ข้างๆเสมอนะ
ค่ะ
เนาะโอเคกังวลอะไรอีกไหม
ไม่กังวล
ไม่กังวลแล้วนะโอเค
อยู่ด้วยข้างๆหายใจเข้าลึกๆตื่น
อืม
พร้อมเออ
เต้นละสิ
อืม
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้ว เดี๋ยวพาลูกสาวมาหาเลยนะถ้างั้นน่ะ
อืม
<laughs>
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล
การปลดล็อกความรู้สึกของแม่ ความกังวล ความหวาดกลัว ตอนนี้มันใกล้จะจบลงแล้ว อีกไม่กี่อึดใจครับ เราก็จะได้เห็นภาพแห่งความประทับใจระหว่างแม่แตนกับเมย์แล้วล่ะ วันนี้ทีมงานนัดเมย์มาหาเพื่อเซอร์ไพรส์พาไปพบแม่ของเธอที่พลัดพรากกันเกือบ 20 ปี
ไม่ยอมสื่อสารกันแล้วแต่คิดแหละว่าจะโผล่มาแต่ก็เมื่อเช้าตื่นมาแล้ว8 โมงก็ไม่มีไลน์ไม่มีการโทรมา
ใจหายใจหาย
เออแต่ว่าอ่านไลน์นะแต่มันไม่หือไม่อือด้วยจนเนี่ย8
เออ อ่า
โมงผ่านไปแป๊บหนึ่งกำลังจะเข้าไปอาบน้ำ8 โมง 6ไงมันก็บอกพี่คะหนูกำลังเดินทางแล้วนะ <laughs> ก็เลยถามว่ากำลังเดินทางคืออะไรวะก็เลยบอกว่าให้ถึงที่อีจันเนี่ยแล้วนั่งกินข้าวแกงที่ร้านข้าวแกงนะไม่ต้องจ่ายเงินบอกว่าเป็นเคสพี่เต้ยพี่คะหนูเหมารถไปค่ะพี่คะหนูขอโทษนะคะที่ไม่ได้รับสายหนูนอน <laughs> เมื่อคืนเลิกงานดึกแต่แบบโอเคแต่ก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรกับมันก็คือเรื่องว่า ถึงแล้วแหละมั้งฮัลโหล
หนูถึงตรงร้านข้าวแกงพะโล้ใจแล้วค่ะ
จ้าลงมาได้เลยจ้า
ไหนอะ
อยู่ตรงไหน
นี่หรือเปล่าเนี่ยกระบะเนี่ย
อยู่ตรงเป็นร้านข้าวแกงเลยค่ะ
เบียร์ไปรับโน่นไปรับ อะไรนะ
อยู่ตรงร้านข้าวแกงเลย
เออลงรถมาเลยจ้าลงรถมาเลย
ศูนย์เนี่ยเหรอ
ได้ค่ะ
อืม
โอ้โหเหลืองเขียว เหลืองเขียวมาแต่ไกลปิดประตูก่อนเดี๋ยวนะเอารถไปจอดข้างในพี่เอาไปจอดข้างในก่อนครับ ยายตัวดี
มาเจรจากับพี่ก่อนเดี๋ยวเคลียร์ก่อนให้หายไอ้นี่ในใจก่อนมาเคลียร์กันก่อน
มานี่เดี๋ยวอย่าไปหลบหลังเสาทำไมมาเคลียร์เลยเคลียร์ออกทีวีเลย
เคลียร์ก่อนนะคะ
ไลน์ไปอ่านแล้วไม่ตอบคืออะไร
อ๋อเมื่อคืนหนูเลิกงานดึกค่ะ
ไม่ใช่ แค่เมื่อคืนไลน์ไปอ่านไม่ตอบโทรไปไม่รับไม่โทรกลับ
<chuckles> ก็คือว่าเมื่อคืนน่ะคือมีลูกค้าเยอะแล้วก็ไม่ได้รับบางทีก็แก่อยู่ค่ะแล้วก็คือกดรับไม่ได้อย่างเงี้ยถึงจะโดนด่า
แล้วเลิกงานกี่โมง
ก็เมื่อคืนเกือบเที่ยงคืน <chuckles>
โอ้โห
แล้วทำไมเราอ่านไลน์ได้หมายถึงอ่านได้แต่
ก็คือว่าแอบเล่นอะไรเงี้ย
แอบเล่นแต่ไม่พิมพ์กลับมาให้กันสักนิดเลย
แอบเล่น
พอดีแค่แอบเล่นอะไรเงี้ยลูกน้องอีกคนหนึ่งเขามาอยู่ข้างๆแล้วก็โกนเรียกอย่างเงี้ย
แหมแอบอ่าน3 รอบเลยนะแต่ไม่รับสายเลย
<chuckles> หนูขอโทษจริงๆพี่
โอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลย
<chuckles>
ไม่แล้วมันไม่ใช่แค่เมื่อคืนนึกออกไหมลูกเอกขอโทษนะมันไม่ใช่แค่เมื่อคืนทุกรอบไอเราก็ห่วงว่าเรื่องตั๋วจะได้หรือยังเพราะว่าเรานัดตั้งแต่ 3 วันที่แล้ว
เออเออ อืม อ๋อใช่ค่ะค่ะแต่คือหนูคุยเรื่องรถกันแล้วเรียบร้อย
น้องได้ตั๋วหรือยังพรุ่งนี้หนูไปดูค่ะ
หนูคุย
น้องได้ตั๋วหรือยัง
หนูคุยกันเรียบร้อย
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูแล้ววันนี้อยู่ดีเซอร์ไพรส์หนูเหมารถเข้ามาค่ะ
<chuckles> หนูไปคุยกันเสร็จคนที่บ้านเขาบอกว่าอย่าไปเหมารถที่ให้ก็ไปเหมาน้าข้างบ้านมาให้ค่ะอา
มาอาอีก
ต้องบอกกันไงคือทีมงานอ่ะ
ไม่ต้องมาอาอีก
ใช่ค่ะ
เราก็เป็นห่วงเข้าใจไหมอยู่เดินทางอ่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วอยู่ไม่สื่อสารไม่ตอบ
รถ
ฮะ เข้าใจไหม
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
เออ
รู้ป่ะวันนี้มาทำไมมาหาพี่เต้ยทำไมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
เหรอไม่รู้เลยว่าพี่เต้ยให้มาทำไม
แต่รู้ว่าให้ข้อมูลอะไรนิดหน่อยหนึ่งค่ะ
ให้ข้อมูลอะไรนิดหน่อย
อืม
อยากรู้ไหมให้พี่เต้ยให้มาทำไมเนี่ย
อยากรู้ค่ะ
เหรอไม่ตั้งคำถามกับพี่เต้ยเลยเหรอว่า จะพาไปไหนหรือจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะตั้งตัวไม่ถูกค่ะพี่
เหรอตั้งตัวไม่ถูกเลย พี่เต้ยจะบอกว่า ตามเจอคุณแม่แล้วนะ
ดีใจมากเลยค่ะพี่ หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่คิดถึงแม่มากมากเลย
กำลังจะพาไปหาคุณแม่เนี่ย นะ ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
โอเค
หนูอยากคิดถึงแม่
อยากคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ โอเค อีกไม่กี่นาทีนะ ไปถ้าไปเจอคุณแม่แล้วจะพูดอะไรกับคุณแม่
หนูขอแม่อะห่างจากหนูอีกได้ไหม
โอ้
อยากให้อยู่กับหนูนานๆ หรือแม่อยู่ที่ไหนหนูขอให้แม่หนูไปหาเองได้ไหม หนูมีแม่อยู่คนเดียวที่แม่ ยังรักหนูอยู่หรือไม่มีแม่คนเดียวที่เคยเป็นห่วงหนูตลอด แม่ รู้ไหมว่าหนูคิดถึงแม่หนูไม่อยากให้แม่ลำบากอีกแล้ว หนูเห็นแม่กินข้าวน้ำพริกยอมเสียหละให้ลูกได้ หนูขอให้แม่กินแบบกับข้าวดีๆมั่งได้ไหมคะ
อ๋อ โอเค กับข้าวนั้นเมย์จะเลี้ยงแม่เหรอ
หนูยอมค่ะพี่
เหรอ เหรออ๋อโอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอคุณแม่ก่อนเนาะพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะโอเค เดี๋ยวตามกันไปเนาะพี่นกคุยเส้นทางกับพี่เมย์แล้วใช่ไหมครับโอเคพร้อมเนาะ ไป เซอร์ไพรส์ มีอยู่ว่า เมื่อเช้าคุยกับพี่ฟ้าที่เป็น เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พึ่งพิงอ่ะ
อืม
เขาโทรมาบอกว่า เขาได้คุยกับคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง ที่คุณแม่บอกกับเราว่าเป็นลูก เจ้าเมย์เป็นลูกบุญธรรมอ่ะ
อืมอืม
จริงๆแล้วคือลูกแท้ๆ เพราะว่าคุณแม่เหมือน save ตัวเองแล้วก็มีกำแพงนิดนึงถึงแม้ว่าตอนณวันนั้นน่ะแกจะแบบ ยอมคุยกับเราแล้วแต่ว่าแกก็ยังกลัวที่จะ อดีตของคุณแม่เนาะเขาก็เลยกลัวที่จะถูกทำร้ายอยู่ไม่ไว้ใจอยู่
อืม อ่า
เป็นอย่าง
งั้นเขาก็มีกลัวใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออกลัวใครบางคนที่จะไปอยู่แต่ว่าตอนเนี้ย ก็ถ้าเป็นแค่เมย์ ไปหา ก็โอเคแล้วล่ะ อืม
อืมอืม
แล้วทางศูนย์พึ่งพิงเขาก็เลยบอกเขาก็จะทำหน้าที่ปกป้องให้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ถือว่าก็ มันก็ตรงอะนะมันไม่มีอะไรให้ขัดแย้งแล้วแหละเรื่องแม่บุญธรรมตอนแรกเราก็ตั้งคำถามเนาะแต่พอเราได้คำตอบจากฝั่งพ่อ เออก็ตอนแรกก็หนักใจเหมือนกันเนาะว่าจะตกลงยังไงถ้าบอกเมย์แล้วเมย์มันจะยังไง เออแต่ตอนนี้ก็ถือว่าทุกอย่าง happy โอเคแล้วก็คือเป็นแม่จริงๆแม่ลูกกันจริงๆจบ
ลูกบุญธรรมอะไรจะแบบตาลุกวาวขนาดนั้นใช่ไหมเออ
ใช่ คิดถึงขนาดนั้น
ใช่
จำชื่อจำนามสกุลได้
จากบ้านข้าวแกงกำลังใจเดินทางไม่นานเราก็พาเมย์มาถึงพิกัดแห่งความหวังแล้วล่ะครับ พิกัดนี้รอวันปิดฉากความพลัดพรากหนึ่งคู่แม่ลูกที่ห่างอกกันมาเกือบ 20 ปีเชียวล่ะครับ เอา ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
ไม่มีอะไร
ลูกสาวร้องไห้แล้วเนี่ย
ใจเย็นๆเออ
ยังไม่ทันเจอเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเมย์
ไปเข้าห้องเย็นๆก่อน
ไปนั่งในห้องเย็นๆ
ไปนั่งข้างใน
อย่าเพิ่งร้อง
ก่อนไป
ไปกับพี่ฟ้า
ลูกสาวเขาครับ แต่ให้เขาไปจอดรถด้านในนะครับพี่แบงค์ ทำไมร้องไห้อ่ะ ฮะทำไมร้องไห้อ่ะ
เป็นอะไร
เป็นอะไรบอกพี่เต้ยได้ไหม คิดถึงแม่ โอเคงั้นทำใจอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
นั่งพักก่อนใจเย็นๆ
ตรงนี้ที่ไหนนี่รู้ไหม ไม่รู้ คุณแม่อยู่ในนี้แหละ
หนูอยากเอาแม่มาอยู่ด้วยอะพี่
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันค่อยค่อยเป็นค่อยๆไปนะกี่ปีนะไม่ได้เจอกับคุณแม่
หนูจบป.6 ค่ะพี่
จบป.6 แล้วก็12 ปี12จนถึง29
17 ปีไม่ได้เจอ
17 ปีเนาะ วันนี้จะเป็นวันแรกในรอบ17ปีใจเย็นๆนะยังไงก็ได้เจอกันแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เนาะวันนี้พี่เต้ยพามาหาแล้วได้เจอแน่นอน 100% เนาะทำใจก่อนทำใจดีๆก่อนอย่าเพิ่งฟูมฟายนะ โอเค
จริงๆเคสใช้คำว่าเคสแล้วกันนะผู้ใช้บริการนะคะเข้ามาอยู่ในการคุ้มครอง
ได้
ในถ้าเป็นครั้งนี้ก็เทียบเป็นครั้งที่3
โอ
ครั้งเขาเข้ามาตั้งแต่ปี61แล้วก็ออกไปประกอบอาชีพค่ะแล้วก็กลับมาอยู่อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็
้ ครับครับ
ด้วยภาวะ ปัญหาในที่ทำงานรวมไปถึงความเจ็บป่วยของเขาค่ะแล้วก็กลับมาอยู่ในปี
ครับ
2564 แล้วเราก็ได้ส่งทำงานก็แต่ว่าด้วยตัวเขาที่ด้วยวัยด้วยค่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลยกลับมาอยู่ในที่นี้ก่อน
อืม
ซึ่งจริงๆ เขาค่อนข้างที่จะมีความหวาดระแวงเนาะ
อื
ใช่
ม
อย่างที่ทางคุณเต้ยมาตอนแรกเขาก็ปกปิดข้อเท็จจริงใช่ค่ะเพราะว่าเขากังวลว่ามีอะไรด้วยภูมิหลังของเขาที่มันอาจจะโดนอะไร
ครับ เกร็งเลยอาๆๆๆ ครับ
โดนกระทำหรือว่าอะไรมาค่ะทำให้เขารู้สึกว่ากลัวเราก็ได้คุยกับเขาแล้วก็ให้คำปรึกษาเขาไปซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ให้ข้อเท็จจริงมาในเรื่องที่ว่าบุตรคนนี้เป็นบุตรเป็นลูกแท้ๆประมาณ
ครับ อืม อ๋อคราวที่แล้วเราคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่า
เป็นลูกบุญธรรม
เป็นลูกบุญธรรมใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็เอ๊ะยังไงแต่ว่าพอเราบอกว่าจะพาลูกมาหาตาแม่บุญธรรมนี่เป็นประกายมากเลยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงแต่ก็อาๆๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเรื่องเลยนะพี่ฟ้าเต้ยก็ไปถามพ่อเขาว่าแบบเป็นลูกบุญธรรมจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่จริงเนี่ยฉันยืนยันเลย
ใช่ ใช่ อาใช่ใช่ ใช่
มันวันกอดมันเกิดเออ
หมอตำแยยังอยู่เลย
ใช่พูดเหมือนกันค่ะเขาก็พูดว่าต้องให้หมอตำแยให้เพื่อนบ้านมาตัดรก
อะไรอย่าง อา
ตัดสายสะดือใช่แต่เขาก็อย่างที่เขาบอกค่ะคืออาจจะหลายๆอย่างทำให้เขารู้สึกว่าเออเขากลัวใช่เขากลัวก็คุยกันก็ได้คุยกันแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรแล้วที่เนี่ยอย่างทางทีมงานเนี่ยค่ะเขาพยายามติดตามหา
อ้าว กลัว ครับ
ญาติให้มาเจอกันซึ่งไม่ได้เจอกันนานมากๆแล้วก็ในกลุ่มของสถานคุ้มครองอ่ะเราเป็นหน่วยงานที่ให้การคุ้มครองปกป้องอยู่แล้วไม่มีใครทำอะไรได้
ครับ อืม
เขาก็เลยค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดทีละเปลาะทีละเปลาะมาเขาเลยบอกว่า
อา
ขอโทษนะจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นลูกแท้ๆเป็นลูกแท้ๆเขารู้ตัวผู้ใช้บริการอ่ะเขารู้สึกอายที่เขามาอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ดูแลลูกเขารู้สึกผิดมากๆใช่พอ
อื ม โอ้ อืม
แสดงเขารู้อยู่ในใจรู้
พูดอะเขาใช่ใช่ค่ะเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้ทำหน้าที่แม่เลยนี่คือสิ่งที่เขาต้องปิดบังเขารู้สึกว่า
อืม
เขาไม่สามารถทำหน้าที่แม่เขาเดินออกมาโดยที่เขาอาจจะมีปัญหาก็คือในเรื่องของครอบครัวเนาะแล้วเขารู้สึกผิดมากๆถ้ายิ่งมาตาม พอลูกมาตามหาเขาก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่ามันมีจริงหรือเปล่า
อืมๆๆๆๆอืม
เพราะเขาไม่ได้ดูแลลูกแล้วทำไมลูกถึงต้องมาตามหาเขาประมาณนั้นนะคะ
อาครับผม
นั่นคือข้อเท็จจริงของเขาใช่
โอเค
แต่เดี๋ยวน่าจะต้องได้คุยกับเขาอีกทีนึง
ได้คุยกันเนาะได้ๆ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้ว เดี๋ยวพาลูกสาวมาหาเลยนะถ้างั้นน่ะ <laughs> พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
โอเคนะ
โอเค
โอเค <laughs> งั้นแม่รออยู่ตรงนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเต้ไปพาเขามาก็ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวเต้ไปพาเขามาก็ได้ครับผม งั้นพี่ฟ้าฝากคุณแม่อยู่ตรงนี้นะโอเคครับ
งั้นเดี๋ยวพอพาลูกมาเนี่ยแม่จะนั่งมุมเดิมอย่างเงี้ยแหละแล้วเดี๋ยวให้เจ้าเมย์นั่งนี่เพื่อที่จะได้รับ เจ้าเมย์แล้วแม่จะได้หันหลัง
ไม่รู้นะว่ามันจะวิ่งน้องจะวิ่งมากอดแม่หรือเปล่า
ไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวพยายาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาไปเบอร์ได้อยู่แล้ว
มี ได้แต่ว่าพยายามอยู่มุมไว้โอเค
โอเค ได้ได้
โอเค
ได้เวลาปิดฉากความพลัดพรากแล้วจ้ะคุณแม่พร้อมแล้วคุณแม่หายกังวลเราก็ ดีใจละโล่งใจละ ครับ <laughs> สวัสดีครับ โอเค จ๊ะเอ๋ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
10%ค่ะ
เต็ม 100% พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
ไม่รู้อ่ะตอนนี้จะเจอแม่อย่างเดียวตอนนี้คุณแม่รออยู่ตรงโน้นโรงอาหารอยู่ตรงโน้นต้องเดินไปอีกประมาณ20 เมตร
ได้ค่ะ
ไปกับพี่เต้ยเลยนะ
ค่ะ
ไป น้องอะไรนะวันไอ้น้องผู้ชายชื่ออะไรนะครับ
ค่ะชื่อเจค่ะ
น้องผู้ชายน้ องเจอ๋อเจไม่มาบอกเจไหม
บอกเขาแล้วค่ะเขาบอกว่าแม่ตายแล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ววันนี้มาเจอคุณแม่ก็ค่อยไปบอกเจนะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาเยี่ยมคุณแม่อีกทีนึงเนาะ
ได้ค่ะ
คุณแม่มีเพื่อนอยู่ด้วยกันเยอะเลยเห็นไหม
ค่ะ
สวัสดีครับ จะถึงแล้ว แม่รออยู่ตรงนั้นข้างหลังพุ่มไม้ก็เห็นคุณแม่แล้ว
แม่ อืม
ไหนเรียกแม่สิ
แม่ แม่จำหนูได้ไหม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้